สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Xenon Hub กันนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวสคริปต์ Project Mugetsu กันนั่นเองนะครับก็จะเป็นเกมแนว Bleach เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาในส่วนของเกม Project Mugetsu นั่นเองนะครับสำหรับ Project Mugetsu นะครับคุณผู้ชมครับก็ฟังก์ชันครบนะฮะอันนี้คือครบกว่าไทโซไหมต้องบอกเลยว่าครบกว่าไทโซนะครับแล้วก็ทำนานไหมก็ทำอยู่ประมาณ 4-5 วันนะครับก็จะมี auto farm นะฮะจนเวลตันนะครับก็คือเวล250นะฮะแล้วก็จะมีปลดบังไคนะครับปลดชิไคปลด World Standing นะครับหรือว่าสำหรับเผ่าของฮัลโหลนะครับก็สามารถที่จะปลดได้เช่นกันนะครับมีลง raid ครบนะฮะแล้วก็อีเวนต์ใหม่ๆนะครับก็คือมีนะครับผมเห็นปะก็คือเพิ่มเข้ามาแล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับหรือว่าจะฟาร์มโพเคโคนะซื้อน้ำยาคือมีครบนะฮะหรือว่า กดคลิกเดียวนะครับเพื่อเปลี่ยนเผ่าเป็น Soul Reaper หรือเป็น Hollow หรือเป็น Fullbringer หรือว่า Quincy เนี่ยก็สามารถที่จะกดได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก auto Quincy นะครับผมอันนี้ Soul Reaper นะอันนี้สำหรับของ Hollow นั่นเองนะครับก็มีครบหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวจาก auto farm ก่อนเลยแล้วกันเนาะว่ามันฟาร์มจนเวลตันยังไงนะครับเวลาเรากดนะครับคุณผู้ชมก็มันจะฟาร์มมอนที่อยู่ใกล้ๆก่อนนั่นเองนะครับตอนแรกมันจะเปิดอันนี้ค้างไว้ด้วยถูกปะ ถ้ามันมาเลือกตัวเนี้ยก็คือ ไม่ต้องไปเลือกนะครับผมคือถ้าเราต้องการที่จะฟาร์มมอนที่เราแบบเลือกได้เนี่ยสามารถที่จะกดเลือกได้เลยนะว่าต้องการฟาร์มตัวไหนเลือกได้หลายตัวนะครับสมมติว่าต้องการฟาร์มเมนอสฮัลโลอย่างเงี้ยก็เลือกไปได้เลยแล้วก็กด auto farm mob แล้วก็กดล็อกไปได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับมันก็จะล็อกตัวพวกนี้ไว้นะครับสมมติว่าถ้าเราเวลแรกใช่ไหมแล้วมันฟาร์มช้านะครับ สามารถที่จะเปิดคีออร่านะครับมันจะตีรัวมากๆนะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะ auto skill ได้ด้วยนะครับมันจะฟาร์มเร็วกว่าเดิมนะครับเห็นไหมแต่ว่ามันก็จะแลกกับความด้วยมัน lag นิดนึงนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็สคริปต์ตัวนี้นะฮะรองรับทั้งมือถือแล้วก็ทั้งมุมคอมนั่นเองนะครับตัวมือถือผมก็แนะนำเป็นส่วนของ Fluxus แล้วก็ Arceus นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดไม่เป็นนะฮะก็สามารถที่จะไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมแปะไว้ใน Discord ตัวนี้ไว้หมดแล้วนะฮะสามารถที่จะเข้า Discord ตัวนี้ไปดาวน์โหลดตัวรันกันได้เลยนะครับ โอเคสำหรับ Auto Farm เวลนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรีวิว อย่างอื่นกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับคนถามว่าเฮ้ยพี่มันสามารถที่จะเอาไปทำไก่ตันขายได้ไหมนะครับก็จริงๆทำได้นะฮะก็ตลาดตอนนี้ประมาณ 200-500 บาทต่อ ID นะครับถ้าเราแบบได้ตระกูลดีๆนะครับถามว่ามีสุ่มตระกูลไหมต้องบอกว่า Xenon Hub เนี่ยมีเช่นกันนะครับถามว่าทำไก่ตันได้ไหมทำได้นะครับก็ตามภาพนี้ได้เลยนะฮะก็คือเพื่อนผมเปิดก็ทำขายตามปกตินะครับแล้วก็ ลง raid มันลงยังไงบ้างนะครับจริงๆแล้วมันลงง่ายนะครับจริงๆแล้วคลิปวิดีโอเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องมีรีวิวก็ได้เว้ยแต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจดูก่อนก็ได้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับผมสมมติว่าผมต้องการลง raid ฮัลโหลนะครับก็กดไปได้เลยนะครับผม ประมาณนี้พอเราเข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมที่จะใส่สคริปต์ auto ไว้ด้วยนะครับก็คือแบบว่าให้มัน run auto นั่นเองนะเพราะว่ามันต้องย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับเวลาเราลง raid อย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้อง warp ไปจุดสีเขียวใช่ป่ะแล้วมันก็ warp มาอีกจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมใส่สคริปต์ไว้ด้วยนะครับซึ่งใครใส่ไม่เป็นนะฮะก็จะแปะลิงก์สอนวิธีการเนี่ยไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวผม run สคริปต์แป๊บนึงนะครับผมโอเคพอ run ขึ้นมาแล้วนะครับก็ กดไปได้เลยนะฮะ auto raid นะครับผมนะคุณผู้ชมอย่าลืมกด raid FPS boost ด้วยนะครับ เพราะว่า raid เนี่ยนะค่อนข้างที่จะ lag นิดนึงนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ว่าเราต้องการออก raid ตอนไหนนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ไม่ได้เลย สมมติว่าออกตอน 50 นะฮะก็อย่าลืมพิมพ์ 50 แล้วก็กด auto leave ไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ติ๊กไปได้เลยนะครับผม จากนั้นฮะก็อย่าลืมที่จะกด auto farm mob นะครับ มันก็จะเริ่มฟาร์มนะฮะ ก็คือต้องเปิด auto farm mob กับ raid นั่นเองนะครับ มันก็จะฟาร์มคู่กันแบบนี้นะฮะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ผมจะเปิดให้ดูสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมนะคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปดูต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ขอแนะนำร้านเสียไม่ได้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าร้านนี้นะครับเขาก็บริการขาย ID Valorant นั่นเองนะฮะซึ่งใครที่เคยซื้อร้านนี้นะครับแล้วมีปัญหาเรื่องการเข้า ID ไม่ได้นะครับก็ตอนนี้นะครับร้านเขานะฮะก็มีแหล่งใหม่แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งแหล่งใหม่ที่นี้นะฮะถ้าคุณซื้อ ID Valorant ตอนนี้นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการเข้ารหัสไม่ได้นะน้อยลงนั่นเองนะครับคุณก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเคลม ID แล้วเนาะซึ่งใครสนใจที่จะซื้อ ID Valorant แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะดูใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะแต่ถ้าให้ผมแนะนำผมก็แนะนำว่าซื้อผ่าน Discord ของเขานะเพราะว่าซื้อผ่าน Discord ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมี ID สั่งทำด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าคุณงบเท่าไหร่นะครับแล้วคุณต้องการมีดไหน Vandal ไหนเนี่ยนะครับคุณก็สามารถที่จะไปคุยกับเขาได้นะครับพร้อมกับงบที่ต้องการนั่นเองนะฮะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับต่อมานะครับคุณผู้ชมครับผมก็จะมารีวิวฟังก์ชันเกี่ยวกับเผ่ากันบ้างดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นเผ่าควินซี่เนาะแล้วก็ตระกูลเป็นส่วนของอูริวนั่นเองนะฮะ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะผมก็ไปลง raid มานะครับลงไปประมาณ 28 นาทีนะฮะก็ได้มา 77 เลเวลแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งเผ่าควินซี่เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีแบบว่าพอไป 50 บวกแล้วใช่ไหมครับเราต้องทำ quest นะฮะ quest ส่วนของ Sheriff นะฮะซึ่ง quest Sheriff เนี่ยแหละครับมันต้องฆ่า 35 ตัวนั่นเองนะฮะซึ่งใครที่แบบว่า อยากรู้ว่าแบบมันทำยังไงบ้างนะฮะก็แค่กด Auto Quincy World Quest นั่นเองนะฮะพอกดแล้วมันก็จะทำ quest ฆ่า 35 ตัวนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะ Enable Switch Server นะฮะคือถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เปิดไก่ไว้ในเซิร์ฟ V นะฮะมันก็จะ ไม่ทำนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะแบบว่าไปฟาร์มเซิร์ฟอื่นนะฮะคุณก็แค่กด enable switch server มันก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟไปฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กด safe mode นั่นเองนะฮะมันก็จะแบบว่าฟาร์มที่แบบปลอดภัยแล้วมันก็จะฟาร์มไป 35 ตัวนะฮะพอทำครบก็เสร็จ quest ไปเรื่อยๆนะขอแค่กดค้างไว้นะครับมันก็จะทำ quest ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมเอาสคริปต์เนี่ยใส่เข้าไปใน Auto Execute นะครับเพื่อให้มันรัน auto แล้วนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ผมก็จะเป็น Wolf Standing นะครับ ก็ตีพวกนี้ไปเรื่อยแหละนะครับ แต่มันก็ได้เอง Wolf Standing อ่ะ ถ้าเราเป็นเผ่าแบบว่าพวก Soul Reaper อะไรเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ลำบากเท่ากับควินซี่นะ เพราะว่าพวกนี้มันก็แค่ตีบังไคถูกป่ะ แล้วก็เซนปากุโตะนะฮะ ส่วนฮัลโลก็แค่กดอันเนี้ยแค่นั้นเองฮะ แล้วก็มี Evo Halo ด้วย Skip XP แล้วก็ Evo นะครับ แค่นั้นแหละ ถ้าถามว่าอะไรง่ายผมว่า Halo ทำง่ายฮะ ส่วนควินซี่น่าจะลำบากสุดเพราะว่ามันต้องฆ่า 35 ตัวแค่นั้นเองนะฮะ คือฟังก์ชันก็ทำให้ครบทั้ง 3 เผ่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไม่มีอะไรที่ต้องแบบรีวิวมากกว่านี้แล้วเพราะว่า Project Mugetsu ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้า ใครซื้อมาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคือเขามารับฟาร์มกันมากกว่านะครับ ซึ่งเทคนิคในการฟาร์มนะฮะก็แนะนำว่าฟาร์มลง raid นะครับ ไม่แนะนำให้ฟาร์มแบบว่าพวกมอนปกตินะฮะถ้าแนะนำฟาร์มก็คือ ลง raid เนาะ ส่วนโฮคิคุก็พวก spin นั่นแหละนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะฟาร์มแบบไหนนั่นเองนะ ถ้าให้แนะนำก็คือคันโลแค่นั้นแหละครับ ตอนนี้นะครับผมก็เป็น World Standing เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฟังก์ชัน Auto World Standing นะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าใครอยากที่จะซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ลิงก์ซื้อสคริปต์นะครับก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนั่นเองนะฮะซึ่งใครซื้อไม่เป็นนะครับก็จะมีคลิปสอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็มีเพียงแค่นี้นะฮะสำหรับสคริปต์ Project Mugetsu นะครับ โอเคผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ